ลองเลิกบ่นดูบ้างแล้วชีวิตจะดีขึ้นค่ะ การบ่นกับคนเรานะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมา จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา บางคนบ่นเพราะไม่ได้ดั่งใจ บางคนบ่นเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ บางคนนะคะบ่นนู่นบ่นนี่ไปเรื่อยเปื่อยจนติดนิสัย จริงๆแล้วค่ะ การบ่นนะคะไม่ใช่ทางออกของปัญหา มันไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นจากเดิมเลยด้วยซ้ำค่ะ ไม่ว่าเราจะบ่นใครก็ตามนะคะ คนที่ได้ยินชัดเจนที่สุดก็คือตัวเราเอง ยิ่งเป็นการบ่นในทางลบนะคะ ได้ยินเรื่องลบๆบ่อยๆ ก็จะค่อยๆทำลายความสุข บั่นทอนความคิดดีๆ ที่มีอยู่ในตัวเราทำให้ตัวเองและก็คนรอบข้างนะคะ รู้สึกแย่มากขึ้น ยิ่งเป็นคนขี้บ่นมากเท่าไหร่ คนใกล้ตัวก็จะยิ่งค่อยๆ พากันหายออกไปจากชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นคนขี้บ่นจนคนออกห่าง 3 วิธีเลิกบ่นแล้วชีวิตจะดีขึ้นค่ะ 1. มีสติอดทนให้เป็นเย็นให้ได้ คนส่วนใหญ่พออะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะหัวร้อน หลับหูหลับตาบ่นไม่สนใจอะไรเลย ใครที่เป็นแบบนี้นะคะ ให้ลองเริ่มเปลี่ยนจากง่ายๆก่อน คือตั้งสติค่ะ นิ่งไว้ก่อน นับ 1-10 ในใจก็ได้ ยับยั้งชั่งปากตัวเองเอาไว้ก่อน ให้สมองได้ลองคิดไตร่ตรอง แล้วเราจะรู้ว่ามันมีอีกหลายวิธีเลยค่ะ ที่จะช่วยให้ปัญหาดีขึ้นได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องบ่นเลย 2 ค่ะ ปล่อยวางเรื่องกวนใจ บางทีนะคะ เราจริงจังมากเกินไป เรื่องเล็กน้อยก็หยิบมาเป็นประเด็นให้บ่นได้ ปล่อยผ่านไม่ได้เลย เพราะเราจดจ่ออยู่กับมันค่ะ มันก็จะยิ่งมีผลต่ออารมณ์ของเรา ลองลดความสนใจเรื่องนี้ลงดูนะคะ ถอยออกมาจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วเลือกมองอะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้ใจเราฟูขึ้นได้ดีกว่าค่ะ 3 ค่ะ หาเรื่องดีให้เจอ แน่นอนว่าเวลาที่เราเจออะไรขัดใจนะคะ มันจะมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็แย่ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากบ่นบ่นบ่นแล้วหวังว่าอะไรมันจะดีขึ้น จะบอกว่ามันไม่มีทางค่ะ ถ้าอยากให้มันดีขึ้นจะต้องหาเรื่องดีให้เจอ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีทั้งร้ายและก็ดี ไม่ว่าวันนี้จะเจอเรื่องให้หงุดหงิดเข้ามาขนาดไหนจำไว้ว่าเมื่อมันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เหมือนกัน ใครจะทำให้เราวุ่นวายใจก็ไม่สำคัญเท่าใจเราที่ไม่วุ่นวายตามนะคะ เมื่อเลิกบ่นได้เราจะกลายเป็นคนที่มีแต่ความสุขห้อมล้อมรอบกายค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ